พอองค์ที่สองก็ไปหาปู่พงอีก
ครับผม
เออไปหาปู่ผง
ปู่
ปู
ไปรอรูปหลวงปู่กันไหม
อ่า
เนี่ยหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยจะรอรูปหลวงปู่อีกองค์แล้วนะ
ครับ
ไปไหม
อืม
ปู่ไปไหม กูอยากไปวะ
อืม
ปู่ตาก็มองไม่เห็นขี้เยี่ยวก็ลำบาก
อืม
อืม
แต่กูอยากไปมากเลยเพราะหลวงพี่เนี่ยบอกกูว่า
อืม
อืม
ไม่ว่ากูจะมีชีวิตอยู่หรือว่ากูตายแล้วก็แล้วแต่เถอะ ทำบุญกับหลวงพี่แล้วไม่ต้องพูดกันแล้ววะ
อืม
อ้าว
อืม
ปู่ทำไมไม่ต้องพูดล่ะก็มันได้บุญนะนับไม่ถ้วนเป็นไข่ไข่กับกับเจ้า
โอ
อืม
้
ไข
ไปไหมล่ะ
กับกลับนี่เดี๋ยวต้องอธิบาย
ใครกลับนี่ เราต้อง
แปลว่าอะไรไขกับกลับเนี่ย
ขยาย ไขก็คืออาสงไขย
ไข่ไข่กับกับของหลวงของปู่พงว่าเนี่ยคือ
คือ
นับอสงไขยไม่ถ้วนนับกลับไม่ถ้วนเลย
ไม่ท้วนอ๋อ
บุญเนี่ยมันทับทวี
ไม่ว่าหลวง
อืม
หลวงปู่จะ
อยู่
มี
อยู่
ชีวิตอยู่
ชีวิตอยู่หรือว่าหลวงปู่มรณภาพไปแล้วเนี่ย
พระภาพไปแล้วใครทำบุญ
ถ้า
ได้บุญอย่างนั้น
กับท่าน
ทำบุญให้หลวงปู่เนี่ย
เลย
ครับ
แบบว่า
อย่างนั้นเลย
ได้บุญเนี่ยเป็นไข่ไข่กับกับเจีย
อ๋
โอ้โห
แล้วน้าก็
อ
ตอนนั้นนะปลื้มมากเลย
นี่ น้าปื้มบอกยิ่งองค์ที่สามนี่ยิ่งโอ้โหต้องทำให้เต็มที่เลยนะ
นั่นองค์ที่สององค์ที่สองไปไหนองค์ที่สอง
องค์ที่สอง
ปู่ผมพูดอย่างนี้ยังไงต่อ
ก็
เอาละสิ
น้าก็ นะ
ไง
โอ้ย
ได้เท่าไหร่ละตอนนั้นน่ะสุดๆเลย
สุดๆเลยเต็มกำลังที่สุดเลยวะ
หลายบะ
อ่ะ
องค์ละบาท
โอ
โอ้ส้าธุก็องค์แรกยังสลึงหนึ่งไงนี่องค์สองก็บาทหนึ่ง
สาธุองค์ละบาท นี่ สามองค์ก็
ตอนนั้น
บอกประมาณ30,000เลยนะตอนนั้นน่ะ
จ้ะ
อ
โอ้สาธุ
ืมสาธุ เต็ม
ว่าไอ้
แล้วก็
ที่
ไข่กลับนี่แหละ
ไอ้พอไข่ไข่กับนี่แหละ
อืม
แล้วก็พอมานั่งคิดอยู่ว่า
ครับ
แล้วตอนนี้หลวงพ่อมีเสาแก้วมีซื้อที่ดิน
อืม ที่
ครับผม
มี
จอดรถนั่นน่ะ
ที่จอดรถที่จะเนี่ย
รถ ครับ
มันก็เกี่ยวเนื่องมากับวิชาธรรมกายซึ่งมันเป็น
โครงงานหลวงปู่
มโนปฏิทานของหลวงปู่โครงงานของหลวงปู่เนี่ย
ครับ
แล้วถามว่าแล้วมันจะกี่ไข่กี่กับล่ะ
โอ
นั่นน่ะสิ
นับประสงค์
้
โอ้
ไข่กับไม่ถ้วน
โห สาธุ
โอ้โห
แล้วประธานกฐินเนี่ยจะขนาดไหนเนาะ
ใช่ แล้วประธานกฐินเนี่ยนะน้าเนี่ยตังไม่มีซากบาทหนึ่ง กัดขวัญรับพระใจไปในน้ำหลวงปู่นะ
โอ้
โอ้ส
สา
เอาหลวงปู่ต้นนะ
าธุยังไงก็หนึ่งกอง
หนึ่งกองแล้ววะ
อืม
ลูกหลานก็รวมตัวกัน
ต้องเอาให้ได้ อ
แล้วองค์ที่
ืม
แบบ
สามนี่ล่ะวันที่10เนี่ย
เนี่ยองค์ที่สามนี่ก็พยายามอยู่บอกอยู่เนี่ย
บอกจะได้ เกิดทำเองด้วยไปบอกด้วยนะครับ
บอกอยู่เนี่ย ทำเองด้วยแล้วก็บอกด้วยเพราะว่า
บอกว่า
มันพอมันนึกถึงว่าถ้าอะไรมันเกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่เนี่ย
ครับ
บุญเนี่ยมันนับไม่ถ้วน
อืม อืม
จากที่ว่า ชีวิตเนี่ยมันดิ้นรนมาตลอดแล้วก็
ครับผม
จากการที่ได้เข้าวัดพระธรรมกายเนี่ยมันเหมือนว่า มันอะไรอ่ะ มันดิ้นรนก็จริง
ครับ
อืม
แต่มันดิ้นรนที่น้อยลงมันไม่ดิ้นรนอย่างแต่ก่อน
น้อยลง อ๋อ
ยังมีเวลาได้สร้างบารมีมีอะไรเงี้ย
มัน มีความสุขมากขึ้นได้ปฏิบัติธรรมได้รักษาศีล
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยใครจะว่าอะไรนี่กูไปมีเวลากูไม่ไปไหนนั้นน่ะ
ครับ
คือพูดสะบัดพืด